เอา
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาคุยกับเจ้าของสวนปาล์มบ้างครับผมอยู่กับเจ้าของสวนปาล์มเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย สวนปาล์มของป้ากี่ไร่
ประมาณ30 ไร่ค่ะ
30 ไร่
ค่ะ
ตรงนี้เขตอะไรครับ
โอเค
ตำบล
ตำบลสลุย
อำเภอ
อำเภอท่าแซะ
จังหวัด
ชุมพร
นะครับสวนปาล์ม30 ไร่ต้นปาล์มอายุเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วครับ
ไอ้ตรงนี้อยู่ประมาณ12 ปี แต่ข้างในนู้นมันปลูกไว้ก่อน ประมาณ20 ปี
มี2 รุ่น
สองโล
12 ปีกับ
ใช่
20 ปี
ตรงนี้กะลายจะเล็กกว่า
อ๋อ
เพราะว่า12 ปีจะยังเล็กหน่อย แต่ถ้าไอ้20 ปีนั้นลงมาตึ๊บ
โอ้ยใหญ่ๆเลย
คนตัดบอกว่าอย่างที่ใหญ่มากก็คือ80 70 7 80 โล
ทลายเดียวนะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ผลลัพธ์เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากโปรตีนนี่แหละ
นี่
ฉีด
ที่ถืออยู่นี้ใช้ทุกตัวเลยไหม
ใช่ ใช้
ประมาณกี่วันครั้งใช้
ก็เงียบ ฉีดไปตั้งแต่เดือนอะไรวะ ตั้งแต่ฝนตกแรกมา4-5 ครั้งแล้ว
ประมาณนี้เนาะ
4-5 ครั้งแล้ว
สุดยอดจริงๆฮะผลลัพธ์จากการเอากลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีมาใช้ได้อะไรบ้าง ในส่วนของปาล์มน้ำหนักเพิ่มไหมผลผลิตเพิ่มยังไงบ้าง
ก็น้ำหนักเพิ่มไง น้ำหนักเพิ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันออกก่อนเวลาถ้าออกช่วงนี้นะราคามันดี เราจะเร่งให้มันออกช่วงนี้
อยากได้ช่วงนี้
แต่ พอไปได้10 กว่าตันไปตรงนู้นแล้ว ราคามันจะถูกแต่ตอนเนี้ยงวดที่แล้วได้เกือบ5 ตัน ได้โล9 บาทนี่งวดหน้านี้10 บาท อาจจะเป็นถึง7 ตัน
ก็แสดงว่าเราก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วย
ใช่
ความแตกต่างระหว่าง นะครับ ที่ใช้กับไม่ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โปรตีผลผลิตของเราเนี่ยเปรียบเทียบแล้วเราเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ30%นะ
ประมาณ 30% แล้วต้นทุนการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับเราได้เพิ่มหรือลดยังไง
ก็ลดไปครึ่งหนึ่งเขาสั่งไว้งั้นนะ คุณกุศลก็สั่งว่าให้ใส่ครึ่งเดียว
เขาแนะนำให้ลดสามารถลดการใช้ปุ๋ยได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยแล้วเราก็ทำตามนั้น
ทำตามนั้น
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
จ้ะ
นะครับคิดว่าจะใช้ต่อไปไหม
ก็คือว่าใช้ต่อไปนะ
อยากจะฝากบอกพี่น้องที่ทำสวนปาล์มนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีของเราอย่างไรบ้างครับ
เอาฝากพี่น้องทุกคนนะคะผลผลิตอันนี้ดีมากเลยค่ะ ใช้เลยใช้ได้เลย
นะครับ
รับรองว่าดีเด็ดขาดเลย
นะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณป้ามากครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวของสวนปาล์มนะครับที่มีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมเพิ่มขึ้นทั้งน้ำหนักขนาดแล้วก็ทลายใหญ่ขึ้นด้วยวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอา จ้า